หลังจากที่ครูชลธี ธารทองและครูปุ้ม ศศิวิมลทองมาได้กลับมาคืนดีกัน และจะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้นะคะ ล่าสุดทางด้านครูปุ้มค่ะ ก็มีการพาครูชลธีเข้าไปรักษาโรคผิวหนังเรื้อรังที่เป็นมาตลอด และพบว่าติดเชื้อจึงทำให้ต้องนอนโรงพยาบาล โดยครูปุ้มได้โพสต์ภาพคู่กับสามีผ่านทาง Facebook ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่าได้เธอรักษาเยียวยาชีวี ช่วยให้มีแรงหายใจ กราบขอบคุณท่านผอ.พี่นวลนายแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชทุกท่าน ที่ช่วยดูแลครูชลธีอย่างดี อีกทั้งยังได้มีการโพสต์คลิปเดินจับมือกับครูชลธี พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ภาพหาดูยาก วันที่ครูชลกลับมา 15 มีนาคม 2565 แบบสะบักสะบอมทั้งกายและใจ ขอบคุณเพื่อนครูที่โรงเรียนต้อนรับการกลับมาครูชลธีอย่างจริงใจ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ